ทอมริดเดิลหรือว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ได้เปิดห้องแห่งความลับด้วยตัวเองตอนที่เขาอยู่ชั้นปีไหน และแฮกริดถูกไล่ออกตอนชั้นปีไหน ทอมริดเดิลค่ะได้เปิดห้องแห่งความลับด้วยตนเอง ครั้งแรกตอนที่เขาเรียนอยู่ที่ชั้นปีที่ 5 ที่ฮอกวอตส์หรืออายุประมาณ 15 ปี ในตอนนั้นค่ะมีนักเรียนที่เกิดจากมักเกิลถูกสัตว์ประหลาดโจมตีรวมถึงเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญที่เสียชีวิตในห้องน้ำหญิงบนชั้น 3ทำให้โรงเรียนเกือบถูกสั่งปิด ซึ่งทอมเองไม่ต้องการที่จะกลับไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในช่วงปิดเทอมจึงป้ายความผิดให้กับแฮกริดซึ่งเป็นสัตว์วิเศษที่เขาเลี้ยงอยู่ในขณะนั้นนั่นก็คืออะโครแมนทูล่าหรือว่าแมงมุมยักษ์ที่ชื่อว่าอารากอกหลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะทอมได้รับรางวัลพิเศษจากอาจารย์ใหญ่และถูกมองว่าเขานั้นเป็นฮีโร่ในสายตาของคนทั้งโรงเรียนทั้งที่จริงๆแล้วค่ะเขาเป็นคนเปิดห้องแห่งความลับเองและ kill คนบริสุทธิ์ด้วยน้ำมือของบาซิลิสในตอนนั้นเองค่ะรูเบียสแฮกริดได้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนตอนชั้นปีที่ 3 แม้ว่าดัมเบิลดอร์จะสงสัยในความบริสุทธิ์ของแฮกริดแต่หลักฐานในสายตาผู้อื่นก็ชี้ไปที่เขาอย่างชัดเจนทำให้แฮกริดนั้นถูกไล่ออกและไม้กายสิทธิ์ของเขานั้นถูกหักแต่เพราะว่าดัมเบิลดอร์นั้นเชื่อมั่นในตัวเขาจึงช่วยให้แฮกริดนั้นยังดำรงตำแหน่งอยู่ในฮอกวอตส์ได้ในฐานะของผู้ดูแลสัตว์วิเศษและผู้ดูแลกุญแจแผ่นดินฮอกวอตส์ค่ะ